สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กินอีกแล้วค่ะ วันนี้มีเมนูสลัดโรล นะคะ มีปู ทูน่า จิ้ม เดี๋ยวมาดูชิมนะ บางเจ้าเราไม่ต้องจิ้ม ใช้ น้ำซอสของเขาเลยนะคะ บางเจ้าเรามาชิม ก็จะซื้อเจ้าใหม่ ไปเรื่อยๆ ชิมไปเรื่อยๆว่าเจ้าไหนอร่อย มาดูเจ้านี้ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ เราจะลองไม่ ลองจิ้มดูนะคะ ได้อยู่นะคะ ไม่จิ้มก็ได้อยู่ ถ้าไม่จิ้มก็คือเพื่อสุขภาพ ช็อกโกแลตปั่นหนึ่งแก้ว วันนี้อยากจะตามใจตัวเองบ้าง ได้อยู่ น้ำสลัดนี้ ไม่ต้องอันนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าสุขภาพรักษาสุขภาพนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำสลัด อันนี้เป็นทูน่า น้ำสลัดเขาออกเปรี้ยว กินเปล่าๆดีกว่า อร่อยอยู่ เน้นสุขภาพ รู้สึกว่า ปูอัดจะอร่อยกว่าทูน่า มาอร่อยด้วยกันนะคะทุกคน น้ำจิ้มเราไม่น้ำซอสเราไม่เอา อร่อยค่ะ อร่อยอร่อย ช็อกโกแลตปั่น ไม่หวานนะคะ ไม่เอาหวาน ขอบคุณที่รับชมคลิปไปแล้วค่ะ กินต่อ สลัดโรลอร่อยๆค่ะ ไม่ต้องจิ้มนะคะ อร่อยดีจ้า